มีวุฒิม หก แล้วจะยื่นเข้ามหาวิทยาลัยอินเตอร์จะต้องใช้วุฒิ GED หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ P'Gwang นะคะก็เปิดรับสอน GED นะคะ ทั้งหมดอยู่ สี่ skill เลยนะคะ ก็ สี่ skill นี้สามารถจบครบได้ที่เดียวนะคะ ที่ P'Gwang นี่เองนะคะ ก็เดี๋ยวมาให้คำตอบก่อนนะคะ ว่ามีผู้ปกครองถามมานะคะว่า ตอนนี้นะคะอยากจะให้นะคะศึกษาอยากให้นักเรียนเนี่ยศึกษาต่อในคณะอินเตอร์ แต่ว่ามีวุฒิม หก เนี่ยจะต้องมาสอบ GED เพิ่มหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือว่าถ้ามี
วุฒิม หก แล้วนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องมาสอบนะฮะวุฒิ GED เพิ่มนะฮะก็เพราะว่าสามารถใช้วุฒิที่เป็นวุฒิม หก นะฮะสามารถสมัครเข้ามหาวิทยาลัยอินเตอร์ได้เลยนะฮะทั่วประเทศไทยนะฮะยกตัวอย่างมาหนึ่งมหาวิทยาลัยนะฮะให้เราดูด้านบน
กันเลยนะคะ มหาวิทยาลัยนั้นนะคะ ได้แก่ตึ้งๆด้านบนเห็นไหมคะ คณะเศรษฐศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ นี่ จากเนื้อหาด้านบนเห็นไหมคะที่เอามาให้นะคะ ด้านบนเนี่ยนะคะก็คือคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ภาคอินเตอร์เนี่ยสามารถนะคะใช้วุฒิอะไรยื่นเข้าได้บ้าง วุฒิที่หนึ่งนักเรียนจะเห็นข้อที่หนึ่งเห็นไหมคะ จะเป็นวุฒิม หก ที่นักเรียนจบจากนะคะ หลักสูตรไทยก็คือโรงเรียนของที่นักเรียนจบได้เลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่ได้จบจากหลักสูตรนะคะของโรงเรียนนะคะ สามารถยื่นได้ไหมสามารถยื่นได้ค่ะ แต่ต้องใช้ข้อที่สองคือวุฒิ GED เลยเห็นไหมคะ นั่นหมายความว่าถ้าเรียนจบม หก แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมาสอบ GED เพิ่มเพื่อยื่นเข้าคณะอินเตอร์นะคะ มาถามกันได้นะ อยากรู้อะไรพิมพ์ไว้ใต้เมนต์นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ